ก่อนจะไปผมว่าเราแถมนิดนึงดีกว่านะครับเอ่อเรามาดูกราฟ Bitcoin กันนิดนึงไหม นะฮะเพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาจริงบางคนบอกทำไมไม่ดูกราฟทองคำนะทองคำมันพุ่ง all all time high new high ไปตลอดแหละนะฮะหรือดูด้วยก็ได้แต่ว่า Bitcoin เนี่ยจริงๆมันน่าสนใจ เพราะว่าถ้าจำได้เมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วเราดูกันเนี่ยนะฮะ เราบอกว่าราคาเนี่ยมันอยู่ใน range ที่พูดง่ายๆคือถ้ามัน break เนี่ย นะตอนนั้นผมผมโน้ตเอาไว้ว่าสังเกตไหมว่ามันทำ higher low แล้วถ้ามัน break higher high เนี่ยมันก็จะเข้าฟอร์ม higher low higher high higher low higher high นะฮะแล้วถ้ามัน break channel ที่มันเป็นอยู่ได้เนี่ย มันไปแล้วนะครับ นะครับ มันไปแล้วนะ แล้วตอนนี้มันก็ break ขึ้นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคุณลุงแชร์จอขึ้นมานะครับ
อันเนี้ยถ้าเรียน technical analysis อ่ามา อย่าง อย่างมีสตินะ <laughs> คือไม่ ลุงสอนเนี่ยแปลกๆ อย่างเช่นเราสอนมาเยอะแยะเลย แล้วลุงก็บอกแล้วทุกอย่างที่เรียนไปเนี่ย เรียนไปเพื่อจะทิ้ง นะ แต่ถ้าเราไม่เรียนเราไม่รู้จะทิ้งอะไร อันนี้เข้าใจยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็ดูอันเนี้ย อันเนี้ย pattern อย่างนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ คือหุ้นหรือกราฟหรืออะไรก็ตามเมื่อมัน peak แล้วเนี่ย มันต้องลงมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ก็ flag เอ บี ซี หมายความว่าอะไร หมายความว่า correction เนี่ย มันจะต้องเป็น either wave สอง ลงลึก หรือ wave สาม sideway เอ บี ซี flat อย่างอื่นไม่มี นะ ถ้ามีเนี่ยเป็นกรณีพิเศษ เช่นเป็น flag เป็น pennant เป็นอะไรก็ว่าไป flag ก็คือเป็นธงสี่เหลี่ยมลงมา ถ้าเป็นธงสี่เหลี่ยมลงมาเนี่ย มันจะลงอย่างเงี้ย เป็นธงสี่เหลี่ยมลงอย่างเงี้ย ลงไม่ลึก นะ เป็นลักษณะของ wave สาม และ A B C D E แล้วขึ้นสี่เลยอ่ะสาม สี่เลย แล้วขึ้นห้า ขึ้นห้าก็เป็น BullRun ตัวหนึ่งอะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็น flag ลงมา เรารู้ตัวนี้มัน peak ขึ้นมาแล้ว เรากะว่า เฮ้ย ตรงนี้ระวังนะ ถ้ามันลงเนี่ย ถ้ามันเป็นลงสองนะหนึ่งสองนะ มันจะลงมาที่ประมาณสามหมื่น พินาศสันตโลเลย นะ แต่ถ้าเป็นสามสี่เป็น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  flag เอ บี ซี มันก็ลงมาแค่ประมาณหัวตรงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ประมาณห้าหมื่น นะ A B C แล้วค่อยขึ้น แต่ถ้ามันเป็นลงมาน้อยๆอย่างนี้เนี่ย มันเป็น flag flag มันมีข้อแม้อยู่อันนึงต้องเช็ค คือว่าปกติการลงเนี่ย ขาลงเนี่ยมันเป็น motive ขาขึ้นเป็น reactive มันกลับกัน มันจะมีสามสามห้าหรือห้าสามห้าแล้วแต่ นะตามตำรา มันต้องมีไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็น flag เนี่ย มันจะเป็นสามหมด มันจะเป็นสาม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  เราก็ดูตัวแรก ตัวแรกมันลงมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าผิดละ เป็น flag ไม่ได้ละ แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่สี่เนี่ย overlap หนึ่ง เพราะฉะนั้นการนับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ผิด จริงๆมันคือหนึ่งสองแล้วขาลงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสามตกลงอันเนี้ยเป็น flag ได้เพราะเป็นสามขาขึ้นเนี่ยหนึ่งสองสามแน่นอน เพราะเป็นสามสามสามไปเรื่อยเรามั่นใจว่าเป็น flag ถ้าเป็น flag ปั๊บเราก็ขีดเส้น support resistance ของ flag ลงมาอันนี้ break เมื่อไหร่ก็ไป support resistance ที่ที่ค่อนข้างจะชัดเจนที่สุดเราก็ใช้อ่าอ่าเดี๋ยวนะลุงปิดเราใช้อ่า linear regression line จากจุดสูงสุดนะไปหาจุดต่ำสุด ไม่ใช่จุดปลายสุดของเทรนนะ ไปที่จุดต่ำสุด สูงสุดตรงนี้นะต่ำสุดตรงนี้ เนี่ย มันได้ support resistance คือ สอง standard deviation จากเส้น regression line ถ้ามัน break out เนี่ยก็แปลว่าจะไปแล้วเนี่ย โดยปกติมันขึ้นไปแตะเส้นบนลงมาแตะเส้นล่าง มันอยู่อย่างมันอย่างเงี้ยนะอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ขีดเส้นมาถึงนี่ เส้นที่เราขีดมาถึงแค่นี้เอง มันจบแค่นี้นะแบบนี้เอาเอ่อ ดี วี จะเอาไอ้นั้นออกอะเดี๋ยวก่อนนะ style เอา extended line ออก เนี่ย เราขีดเห็นไหม linear มาถึงแค่นี้เอง อันทั้งหมดอันนี้เนี่ยขวามือเนี่ยเป็นส่วนซึ่งมันเกิดขึ้นเอง ไม่เกี่ยวกับ linear regression เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่ยังไม่ทำ new high นะเส้นบนเส้นล่างนี่ก็ยังมีความหมายอยู่ ถ้าไม่ทำ new high ไม่ทำ new low นะก็ยังมีความหมายอยู่ เราก็ต่อไป extended line มันขึ้นมาแตะข้างบนแล้วก็ลงจริงๆ เห็นไหมแล้วก็ขึ้นไปใหม่ พอพ้นตรงนี้ลุงก็บอกทั่วๆไปแล้วบอกว่า BullRun เริ่มต้น แต่การ BullRun ของ wave สามสี่ขึ้นห้าหรืออะไรก็ตามมันไม่ใช่หนึ่งสองลึกๆ มันเป็น BullRun ซึ่งไม่ใหญ่นัก แต่สำหรับ Bitcoin เนี่ยมันไม่มีอะไรซึ่งไม่ใหญ่นักอะมันขึ้นอย่างน้อยก็เป็นหลายหมื่นอะเราน่าจะได้เห็น BullRun ครั้งนี้อาจจะได้เห็นตัวเลขแสน อาจจะนะนะใครชอบกาวก็มาดูนะอันเนี้ยอาจจะเห็นตัวเลขแสนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นไปตามเป็นไปตามหลักวิชาทุกประการ ตัวนี้ตัว flag อันเนี้ยเส้นบนเส้นล่างแล้ว break out เนี่ยนะคราวนี้มาดูพอ break out ก็เป็นจุดซื้อแล้วก็เรามาดูอีก action zone ของเราเขียวตรงไหน เนี่ยมันเขียวมาตลอด ก็ซื้อได้เลยตอน break out เนี่ยตามใจ แล้วก็ stop loss ตรงไหน ก็ stop loss ถ้ามันลงกลับลงเข้ามาในนี้ใหม่อีกทีหนึ่งค่อยพิจารณา แต่โดยทั่วๆไปถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็ stop loss ที่ previous low ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดซื้ออันนี้จุด stop loss ตรงนี้ เราก็รู้ risk ทั้งหมดตรงนี้ มาดู risk ทั้งหมดตรงนี้ปั๊บเราก็รู้ว่าเราจะซื้อได้กี่ดอลลาร์งานเนี้ยอย่ากล่าวเกินกว่าเหตุคำนวณ position size ด้วยนะเพราะฉะนั้นจากความรู้ทางเทคนิคที่เรามีที่เราเรียนกันมาเนี่ยก็สรุปได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็น potential small BullRun พอ break out จาก formation ของของอันเนี้ยของการที่เป็น flag ลงมาเป็นธงลงมา โดยคำนวณจาก สอง standard deviation มันไม่ควรจะ break out มากนะเพราะมันอย่างน้อยมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม break นิดเดียวไอ้นี่มัน break เกินละนะถ้าดูกราฟกันก็เป็นข่าวดี ให้พวกเราเอาไปพิจารณาว่าน่าจะทยอยเข้าได้เมื่อมีโอกาสนะโอเคไหมครับ
ครับผมนะฮะจริงๆผมมีผมมีอันนี้เดี๋ยวนะวาดรูปทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวแชร์หน่อย อีก assumption หนึ่งถ้าเรามองว่าคราวที่แล้วที่เราสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแบบเป็น running flat ใช่ไหมหนึ่งสองนะฮะเราก็อันนี้อันนี้ทำเล่นๆขำๆอย่าแบบซีเรียสมากเนาะเดี๋ยวผมขอขยายจอแป๊บหนึ่งนะเราอยากเซฟอันนี้ทำยังไงวะเซฟอันนี้นี้ก่อนแล้วกันปึ๊บก็เอาอันนี้
แชร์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 จอของตั้มขึ้นมาเองแล้วกัน
ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งฮะขอเตรียมมันอ่ะอันนี้นะฮะอ่ะเมื่ออาทิตย์เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอะนะฮะคุณลุงเคยพูดว่าเอ๊ะหรือว่าตรงนี้มันนอกจากที่แบบสี่ห้านะมีความเป็นไปได้อีกอันหนึ่งนะคือมันอาจจะเป็นในลักษณะของแบบคล้ายๆกับเป็นเป็นเป็น running flat นะฮะเหมือนครั้งนี้ใช่ไหมปึ๊บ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 แบบนี้ ผมก็ลองทำเล่นๆนะถ้าเรา copy pattern ตรงนี้นะฮะมาวางที่ตรงนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ทำไว้ตอนนั้นมันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมนะฮะอยู่แถวๆนี้เออแล้วมันก็ลงมามันก็ฉีกออกมา ตอนนี้มันก็วิ่งตามขึ้นไปก็น่าสนใจอยู่นะนะฮะอันนี้แค่จะบอกว่าเออมันเป็นไปได้นะว่าเราจะอาจจะเห็นอะไรแบบนี้นะมีการหักหลังเรานิดนึงคือเราคิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า มันจะแบบมีแต่ BullRun นะฮะ Bitcoin มันจะมี pattern อยู่อันนึงที่เราเรียกว่า Bart Simpson pattern อะใช่ไหมอย่างเงี้ยนะเอ่อคุณมวลชนเขาชอบเรียกว่า pattern คว่ำโต๊ะนะตั้งโต๊ะคว่ำโต๊ะเนี่ยตั้งโต๊ะคว่ำโต๊ะนะคว่ำโต๊ะเราค่อยไปกันนี่คือการล้าง short ล้าง long ล้างกุ้ยออกจากตลาดก่อนนะครับก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเราเอาตรงนี้มา map เข้าไปเฉยๆดื้อๆนะโง่ๆนะอันนี้โง่สุดๆเลยนะนะฮะเออเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออมันก็มีโอกาสนะที่มันจะขึ้นไปถึงประมาณสักเท่านี้แหละนะฮะทะลุ Fibo ไปนิดนึงอยู่ที่แถวๆประมาณสัก สองแสน กว่าอะไรอย่างนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าเรามาดูเอ่อ BTC ยู เอส ดี นะฮะเอ่ออีกชาร์ตหนึ่งที่เราพลอตเอาไว้นานแล้วตัวนี้ที่ผมให้ดูเรื่อยๆก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า four year cycle chart นะฮะใน four year cycle chart เนี่ยถ้าเราเอาระยะเวลา four year cycle ของมันก็คือจะมี BullRun มี bear market แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า accumulation phase นะฮะ phase ของการสร้างตัวแล้วเข้าสู่ BullRun bear market accumulation phase เนี่ยเอาระยะเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตมาหารเฉลี่ยกันนะฮะแล้ว project ออกมาเป็นปัจจุบันเนี่ย projection ตัวนี้ผมเริ่มทำตั้งแต่กล่องสีฟ้าอันนี้แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เลยถ้าใครดูตอนนั้นออกรายการของคุณเฟิร์นผมก็จะมีกล่องนี้วางไว้แล้วไม่ได้เปลี่ยนนะฮะกล่องนี้ มันน่าสนใจมากคือไอ้ตัวเอาตัว low cycle low รอบนี้มันก็อยู่ที่จบกล่องสีฟ้านี่พอดีเหมือนกันนะ แล้วมันก็เข้าสู่ accumulation phase แต่ว่าสิ่งที่มันประหลาดคือ accumulation phase ตัวนี้มันทะลุ all time high ไปแล้วซึ่งปกติมันจะมาแตะ all time high เนี่ยก่อนที่จะเข้า BullRun ที่ตรงนี้แต่พอมันแตะเสร็จปุ๊บมันดึงกลับลงมาฮะมันอยู่ที่ตรงนี้ มันอยู่ที่มันไปไหนไม่ได้มันไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่อง four year cycle เนี่ย เราเหลืออีกไม่กี่วันนะที่จะเข้าสู่กล่องสีแดงตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าเออ แล้วประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในมุมมองตรงนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยกล่องอันนี้เนี่ยนะมันจะอยู่ในวันที่เท่าไหร่เนี่ย นะฮะแถวแถวประมาณปลายปลายปีนะช่วง November ถ้าผมเปลี่ยนชาร์ตมาดูอีกอันหนึ่งที่เป็นชาร์ตที่น่าสนใจ ก็คือเราดู Bitcoin เทียบกับทองคำนะฮะถ้าเราดู Bitcoin เทียบกับทองคำเนี่ย คือทำไมถึงดู Bitcoin เทียบกับทองคำเพราะว่าช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยอเมริกาพิมพ์เงินหนักมาก ไม่ได้พิมพ์ผ่าน คิว อี เขามีการทำ คิว ที แต่ว่ามันมีการพิมพ์อยู่ข้างหลังเนี่ยหนักมากมันมีหนี้เกิดขึ้นหลาย trillion ยู เอส ดอลลาร์นับเป็นหลายเปอร์เซ็นต์ของเงินที่พิมพ์ ช่วงเงินเงินที่ถูกพิมพ์ขึ้นในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยนะฮะมัน eclipse ปริมาณของเงินที่ถูกพิมพ์มาตลอด ห้าสิบ กว่าปีก่อนหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเรา factor inflation ตรงนี้ไปแล้วแทนที่เราจะวัดราคา Bitcoin ด้วยดอลลาร์เราไปวัดด้วยอะไรที่เสถียรกว่าอย่างทองคำมันจะเห็น pattern อีกอย่างนึงคือเราจะเห็นว่า Bitcoin ยังไม่ได้ทำ all time high นะ นะยังไม่ได้ทำ all time high นะแล้วก็ช่วงกล่องของเวลาที่มันควรจะขยับเข้ามาอยู่แถวๆนี้อันนี้ก็รอดูว่ามันจะสามารถ break จาก channel นี้ได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเราดูตรงนี้จะเห็นว่าเมื่อเอา Bitcoin เทียบกับทองคำเนี่ยนะฮะยังไม่ break ตัว regression channel ของมันนะแต่ว่าขึ้นมาแตะอยู่ที่ขอบบนก็เป็นอีก measure หนึ่งที่น่าสนใจแต่ measure นี้อย่าหวังว่ามันจะมีผลอะไรมากกับตลาดเพราะว่าผมเชื่อว่าในโลกนี้มีไม่กี่คนที่ดูนะฮะเราจะสนใจพวก measure ที่แบบว่าคนอื่นเขาเห็นกันชัดๆแบบนี้มากกว่าว่ามัน break แล้วนะมัน test แล้วนะแล้วมันวิ่งไปแล้วนะครับ ก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันเฉยๆว่าคิดยังไงนะฮะทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับเป็นเพียง การกล่าวให้ฟังเล่นๆเพื่อความจรรโลงใจเฉยๆนะจะได้นอนหลับกันสบายๆ นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้แอดมินกดไม่ใช่คำแนะนำผมกดทับพอดีนะตอบศูนย์แจกกาวนะฮะ ตรุษจีนที่แล้วปีที่แล้วเทขายครับนะครับเข้าตรุษจีนเตรียมเลยนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับแต่ว่าที่เมื่อกี้ที่เอา overlay ขึ้นมาคือ ทุกคนนะหวังว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยมันจะเข้าสู่ BullRun ถ้ามันหวังกันพร้อมทุกคนน่ะมันน่ากลัวนะนะฮะดีไม่ดีมันจะหักหลัง เอาให้หลังแอ่นเลยใช่ไหมเออ แต่ว่าในขณะที่มันหักหลังเนี่ยมัน
ไล่ ไล่คุย มันอาจจะอาจจะไล่คุยก่อน
มันจะหักหลังให้ ใช่มันจะหักหลังให้ให้พอจนจนกุ้ยที่หวังว่า <laughs> ใช้คำว่ากุ้ยจจนคนที่แบบว่าหวังทำกำไรเร็วๆจาก BullRun อะยอมแพ้แล้วเมื่อคนเหล่านี้ยอมแพ้เนี่ยแหละแล้ววาง Bitcoin ลงวันนั้นแหละ BullRun จริงๆจะมาซึ่งอาจจะมี delay ออกไปนะฮะอันนี้ก็เตือนไว้ด้วยว่า เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นงั้นไหมแต่ว่า ด้วยนะทฤษฎีผลประโยชน์นะฮะมันมักจะเป็นเช่นนั้นนะครับ <laughs> นะผมกำลังจะไปขายบ้าน ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆอ่ะให้ดูกันขำๆนะครับผมคิดว่าเราทุกคนน่าจะ ดี ซี เอ กันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานานแล้วนะฮะโอเควันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับเราพอเท่านี้ก่อนนะครับมีคำถามว่าทำไมทองถึงขึ้นมากครับวันนี้นะฮะจะบอกว่าตอนนี้ทองเนี่ยก็เป็นแหล่งพักเงินนะสำคัญเลยในช่วงที่โลกขึ้นแห่ขึ้นแห่กับสงครามนะครับมีการพยายาม front run สงคราม เอ่อเราพูดไปหลาย week มากแล้วว่าจริงๆในช่วงระยะ short term นะฮะเรา favor ทองคำมากกว่า Bitcoin ด้วยซ้ำในเชิงของกราฟนะครับแต่ว่าใน long term เนี่ยเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าในส่วนของ percentage gain จาก Bitcoin เนี่ยเมื่อมันเข้า BullRun จริงๆไม่มีอะไรที่จะ beat มันได้ นะครับ ก็วันนี้นะฮะขอบคุณคุณพ่อมากนะครับขอบคุณประธานซุปกับเทนโดที่อยู่หลังเวทีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกสองสัปดาห์หน้านะครับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง
วันวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ก็เจอกันแล้วทอดกฐินวัดเขาวันชัยของชมรมนะ
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่ลืมโปรโมทไปนะครับก็ชมรม ChalokeDotCom นะฮะมีงานทอดร่วมเป็นเจ้าภาพนะฮะงานทอดกฐินที่วัดเขาวันชัยนวรัตน์นะครับโคราชนะฮะปากช่อง นะเป็นวัดป่าชิวๆนะฮะอากาศดีๆนะครับวันอาทิตย์หน้านี้ถ้าใครว่างๆก็ไปเจอกันที่เขาใหญ่ นะครับ ผมก็จะแวะไปตอนเช้านั่นแหละนะเพราะตอนบ่ายมีจัดรายการต่อก็เดี๋ยวต้องรีบวิ่งกลับมานะฮะก็ สามารถไปเจอกันได้นะครับ แล้วก็ใครจะร่วมทำบุญอะไรถ้าไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อนอาจจะไม่ได้มีจีวงจีวรให้แต่บางทีส่วนใหญ่มันก็มีเหลือให้หน้างานนะนะฮะแต่ก็สามารถไปร่วมงานกันได้อย่าคิดมาก
มีมีโรงทานด้วย มีเราออกโรงทานด้วยไปช่วยกันออกโรงทานก็ได้นะ
มีโรงทาน อือฮึ
เอาลูกเด็กเล็กแดงไปวิ่งเล่นอากาศดีฮะอยู่บนยอดดอยเล็กๆอยู่ปากช่องนะครับใครว่างไปไปกัน
ครับผม ครับผม
ก็แต่เช้าอ่ะถ้าออกจากกรุงเทพสักตีห้าไปถึงนู่นสักอ่าเจ็ดโมงกว่าแปดโมง นะก็ทันเวลาอยู่ ไปเที่ยวกันครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเคครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับทิ้งไว้ด้วยคำถามสุดท้ายนะฮะถ้าคนรู้ว่าทองกระดาษไม่พอแลกเป็นทองจริง จะขนาดไหน <laughs> โอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ